สบายดีทุกคนพบกับข่อยกิตโต้เนาะอทุกคนหลายหลายคนแต่ยังเทียมบอ่ากิดโนมันใส่กิตโต้ก็คือคนที่จะเข้ามาดูแลซ่องใหม่ของน้องสารานั่นเองเอนาะมาทุกคนบนหลายเรื่องเนาะก็นก่ากดคำามาสิกแสงดาวเนาะมือนี้เเชฟโบได้ามาเล่นเนาะเราจะมากดเลื่อนขันจะมาสิกแสงดาวของน้องซารากันเลยเนาะอากดขับไปเลย,ยนี้เลื่อนขันไปเล้วแล้กดเอออันนี้มันอีอย่างเออไอเฟคก่าเนาะ เท่าที่เราสังเกตมึงแล้วไอ้ดีห้องนองซาลาเนีบุริเคยได้เลื่อนขั้นจากเถืเอ่อนเนาะเราก็เลยมาจาัดให้นองซาลากันเลยเนาะสามร้อยเพชรอันนี้ก็กดเข้าไปเลยครับฮี่เปิดตัวสกินหวงเซเบอร์ยังเทพทุกคนเมนื่อนี้นี่นี่อุ้ยฟงฟิงฟ,งฟ,ง,ฟ,ง,ฟงฟิงอะชิงช่้งชิงช่างเลยเฮ้ยส่งทุกคนสกินเนี่ยโคตรงามทุกคนภพยแบบพาดบอดิเตอร์ถือว่าพาดที่สุดแล้วสกินเนี่ยแบบโคตรงามเลยสกินเซเบอร์ตัวนี้นะทุกคน มันแบบความงามมันระดับอีปีแล้วเนาะเมื่อวากับบได้มารีวิวสกินเนาะฮามารีวิวหานค่านี่จะมาซิงแสงดาวเลยเนาะอ่ะแล้ก็เปิดภับกล้องของขวัญทุกท่นไปเลยเนาะไว้มือหลังไอซีรีวิวสกินให้ให้เบิรงเนาะสกินเซเบอร์เนาะเศษคลิปเนี่ยอีตังหานเนาะอ่าเมื่อวานฮามาเบิรงหานคานี่ก่อนเนาะมีของให้แลกหลายอย่างเนาะอ่ามีทางกรอบแล้วก็ทางสกินมีหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะสกิน เออนี่เอฟเฟค่ากับเมยเนาะทุกคนก็บพราะว่าเอฟเฟค่าเน,นี่ยนท่านบอกเนาะมีคนเซอร์นมาแป๊บนล้ขออนุญาตกดปฏิเสธเอเออ่าแตมาเปิดกล้องตัวนี้เลยเนาะทุกคนเ,เปิดกล้องที่หับไปตั้งแต่ต้นเนาะมาเมือ่อวานจะได้สกินอย่างสิงโอ้โหหายาพุาษะทุกคนย่างเทพเลยสกินตัวนี้ก็งามกันเนาะทุกคนก็พอได้แบปบ๊บได้ ก็พองาเป็นรถทุกคนเรถสกินได้เกะในดามาเปิดกองฮีโร่เลยมีแต่เองเจลาสั่งเออแล้วก็ฮันดาบิอ่ะเขาเลือกฮันดาบิทุกคนวายเดียรอดกับบาลฮกมีแล้วเนาะไอ่เปิดตัวฮันดาบิยังเทอ่ะกิโนะก็ขอจบคลิปเท่านี้แล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ะเตอรแล้วเนาะเพราะว่าเสียงดังหลายก็ไม่ได้เนาะพอไอ้สาวห้องอยู่เนาะยานคนรค้างห้องเขาจะนอนหลับเลยประมาณเนี้ยอ่ะไอ้ก็ขอจบคลิปเท่านี้กันไปก่อนเนาะทุกคนเนาะอ่ะบ๊ายบายฟันนี้เนาะทุกคนเนาะ